สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับช่องคนริมโขง Channel นะครับ แล้วก็สวัสดี แฟนเพจ เสียงจากชายแดนริมโขงนครพนมทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่เราจะพาเพื่อนๆมาเดินตะลุยตลาดนะครับ เดินเลาะเล่นนะครับ ดูสินค้านะครับนำภาพสวยๆ นะครับนำข้อมูลต่างๆมาลงให้ FC ได้ติดตามกันนะครับสำหรับคนที่ชอบ นะครับ ชอบชมตลาดชอบชมตลาดนัด นะครับสำหรับ วันนี้ก็เป็นจุดผ่อนปรนไทยลาวนะครับผม นะครับ อยู่ริมโขงอำเภอธาตุพนมนะครับ ผมหลังเทศบาลตำบลธาตุพนมนะครับ อยู่ในความดูแลของเทศบาลนะครับ ผม ครับเป็นส่วนหนึ่งนะครับ บรรยากาศก็เหมือนเดิมนะครับ ผมแต่ก็ ดูว่าวันนี้นะครับ มีสินค้าอะไรมาบ้างนะครับ ก็หนีไม่พ้นนะครับของป่านะครับ สินค้าของเราเน้นของที่ เป็นพืชเป็นผักนะครับ เป็น ของที่หามาได้นะครับ วิถีชีวิตของชาวบ้านนะครับ พี่น้องทางสปป.ลาวนะครับ ก็นำสินค้ามาขายกันอย่างนี้แหละครับ
อ้าวสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
แม่หยังไลฟ์สดเหรอ
<laughs> ได้อะไรบ้าง
ยังเลยค่ะ
<laughs>
กำลังค่ะ
ครับโอเค ครับก็พอดีเจอลูกศิษย์นะครับ ลูกศิษย์ที่เคยเรียนด้วยนะครับ ตอนที่แอดมินเคยเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยนะครับ เราเดินกันต่อนะครับเพื่อนครับ เนี่ยมีกล้วยด้วยนะครับ กล้วยนะครับ ไม่ได้แพงนะครับผม นะครับ อาจจะ ขายตามสภาพครับ ลูกเล็กนะครับ ก็ถูกหน่อยนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นหวีละ10 บาทนะครับผม ไปเราเดินกันต่อนะครับ เดินกลับมาทางนี้นะครับ ใครมีกำลังทรัพย์ ขนกลับบ้านกันครับ
ไว้เจ้าคือกับซา
ไปไว้ทำกับข้าวไว้ทำครัวนะครับ เนี่ยมะนาว พริกมะนาว หอมกระเทียม มีชาวบ้านเขาทำเองนะ ใบตองก็มีนะครับเพื่อนๆครับ ขายกัน นะครับเห็ดเผาะ เห็ดเผาะก็ยังมีนะครับ เพื่อนๆได้กินกันหรือยังปีนี้เห็ดเผาะ อันนี้เป็นจุด ที่ชาวบ้านก็ขึ้นมาขึ้นลงตรงนี้นะครับผม แล้วก็มาขึ้นสำล้อนะครับ มีสำล้อเครื่องให้บริการนะครับ วางผสมปนเปื้อกันไปอย่างนี้แหละครับผม เราก็จะเห็นพี่น้อง ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวขายของนะครับผสม กันไปเลยครับผมไม่ได้แยกนะครับ เป็นจุดผ่อนปรนนะครับซึ่งสามารถที่จะ นั่งเรือมาได้เลยนะครับที่อำเภอธาตุพนมตลาดนัดไทยลาวนะครับ ในวันจันทร์และก็วันพฤหัสบดี2 วันนะครับ นั่งเรือมาแล้วก็มีบัตรผ่านแดนขออนุญาตขึ้นนะครับ เป็นการชั่วคราว จุดผ่อนปรนนะครับ มาเดินตรง ริมเขื่อนตรงนี้นะครับ วันนี้มันสายหน่อยแล้วนะครับแล้วก็แดดจ้านะครับ พ่อค้าแม่ค้าก็ทยอยกลับกัน ส่วนหนึ่งแล้วนะครับ แม่ปลาตัวใหญ่ครับ เนี่ยน้ำโขงขายของกันริมโขงเลยนะครับ หน่อไม้ช่วงนี้หน่อไม้ออกนะครับ หน่อไม้ออก ใครสะดวกไปหาก็ไปหาในป่า ครับใครสะดวกมาหาในตลาดก็เยอะครับ ไม่แพงด้วยนะครับผม มะนาวก็ออกนะครับช่วงนี้ออกเยอะ มะนาวนะครับเพราะมันเป็นช่วงเข้าช่วงฤดูฝนเห็ดผึ้งเห็ดตับเต่าครับยังมีครับ มีผัก มีเห็ดเผาะมีผัก หน่อไม้ นะครับ หน่อไม้ก็เยอะ มากันเป็นหน่อยใหญ่เลยนะ
โนละเศร้านี่เราสุดท้ายนี่
วันนี้เดินโล่งๆหน่อยนะครับเพราะว่า คนไม่เยอะแต่ถ้าเป็นวันจันทร์เนี่ย
เอาเฮ็ดบ่จ้า
เบียดเลยแหละครับผม
เอาเฮ็ดปวกบ่จ้า
บางจุดก็เบียดเลยนะครับ ก็พาเพื่อนๆ ท่านผู้ชมนะครับ มาดูกันแบบนี้แหละผมไม่ได้ ทำคลิปมาสอง ครั้งแล้วนะครับน่าจะ2 สัปดาห์นะครับเกือบ2 สัปดาห์ ไม่ได้ทำคลิปนะครับผม วันนี้ก็เลย มาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูผ่อนคลายกันครับผมนะครับอีสานบ้านเฮานะครับ หาอยากหากินนะครับหาได้ก็มาขายนะครับ หนังเข้มนะครับขายได้ ซื้อของกลับไปนะครับก็เศรษฐกิจหมุนเวียนนะครับจับจ่ายใช้สอย คนมีเงิน ก็มาซื้อนะครับ กินข้าวกันพี่น้อง นั่งกันแบบสบายๆเลยแดดส่องมาทางนู้นเราก็เอาผ้าบังแบบจบ แต่ส่วนใครไม่บังก็ร้อน แดดไอ้ผักก็จะเหี่ยว เนี่ยเด็กๆน้องก็ขายนะครับ คงขายของก่อนไปโรงเรียน <coughs> ครับ ช่วยพ่อช่วยแม่ เดี๋ยวเราขึ้นข้างบนกันนะครับมาดูตรงนี้ ร้านขายมีด นี่ก็ร้านปลาส้ม มีเจ้าหน้าที่มาเก็บค่า วางแผงนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูร้านผลไม้ร้านนี้ เป็นยังไงบ้าง วันนี้แอดมินก็ได้ เดี๋ยวถ่ายคลิปเสร็จนะครับก็จะซื้อของกลับเหมือนกันนะครับ ว่าจะซื้อไอ้พวกไอ้เงาะนะครับเนี่ยครับ ขายกันแบบนี้เลยเป็นพวงแบบนี้เลยเงาะมาทั้งกิ่งทั้งก้านอย่างนี้เลยครับ ลอตเตอรี่ก็มีเอาใครจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง นะครับใกล้แล้วนะครับ จะออกแล้ว
ให้เขาขายเนี่ยยังหน่อยเอามาเท่าไหร่เขาหาบอกว่าเขาแบบ
ก็ร้าน ทะเลนะครับของ บ้านนาตะแบงนะครับ ซ้ายมือนะครับตรงนี้นะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆนะครับก็พามาชมนะครับ บรรยากาศกันนะครับไปเรื่อยๆนะครับ แล้ว พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับติดตามเพจติดตามช่องด้วยนะครับสวัสดีครับ